ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมกลับมาอีกครั้งกับเกม Roblox ใน map Grow a Garden ทำสวนนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมารีวิวนกยูงยักษ์สำหรับสายงบน้อยกันนะ บอกเลยว่าแค่ตัวเดียวเห็นผลชัดเจนนะครับแล้วก็ใช้งานได้หลากหลาย จะคุ้มค่าขนาดไหน เรามาดูกันเลย ก่อนจะไปดูกันต่อนะครับ ผมมีร้านบริการเกม Roblox คุณภาพมาแนะนำ จดทะเบียนบริษัทแล้วเชื่อถือได้ 100%นี่เลย Nemo Shop โดยเฉพาะ map Grow a Garden นะครับ มีสัตว์เลี้ยงเทพๆเนี่ยขายในราคาถูกมากๆ ผลแพงๆก็มีบริการ AFK ก็มีให้ หรือกด game pass map อื่นๆ ก็มีอีกเพียบ สามารถเข้าไปจัดกันได้ในเว็บไซต์ หรือจะเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนในเพจ Facebook ก็ได้ครับ ลิงก์ใต้คลิปเลยจ้า โอเคครับ หลังจากที่บั๊กลิงก์นะตอนนี้ไม่สามารถใช้การได้แล้วเนาะคิดว่าหลายๆท่านน่าจะเดือดร้อนมากๆนะครับเอาถึงเวลาที่ผมจะไม่ใช่สายฟรีอีกแล้วนะผมได้จัดนกยูงยักษ์นะครับ เป็นนกยูงยักษ์ลุงด้วยนะ มีน้ำหนักอยู่ที่ 80 กว่าโล ไม่ต้องใส่ขนมไม่ต้องใส่ของเล่นนะครับ ก็คือ cooldown 15 วิ อันนี้คือสูงสุดแล้วที่นกยูงตัวหนึ่งจะสามารถทำได้ก็บอกเลยว่าแค่ตัวเดียวแค่นี้คุ้มค่าจริงๆ ท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับนกยูงก่อน เจ้านกยูงเนี่ยเราสามารถที่จะหาได้จากไข่พาราไดซ์ก็คือไข่นี้นะครับท่านผู้ชมโอกาสออกน่าจะประมาณ 30% นะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ครับท่านผู้ชมนะโอกาสออกง่ายกว่าคาปิบาร่าอีกนะ 30% นะครับ แต่ท่านผู้ชม การที่เราจะได้นกยูงยักษ์เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ อยู่ที่ดวงเลยนะ ปกติฟักออกมาก็จะได้นกยูงตัวเล็กๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยตัวน้อยๆ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีโอกาสได้ตัวยักษ์ โอกาสออกอยู่ที่ 0.05% มั้งนะประมาณนั้นครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าได้ยากมากๆ แล้วถ้าใครรู้ตัวนะ ว่าไม่มีดวงเหมือนผม ก็ให้ซื้อนอกเอานะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงราคาของเจ้านกยูงยักษ์กันซะหน่อยนะเวลาที่เราซื้อนอกมาจะราคาเท่าไหร่ เผื่อทุกคนจะได้เตรียมเงินกันไว้นะครับ อยู่ที่ประมาณนะท่านผู้ชม 300 บาท ถึง 2,000 บาทนะขึ้นอยู่กับน้ำหนัก เลเวลและ cooldown ของมัน นะครับตัวที่ดีที่สุดจะทำได้อย่างที่ผมบอกก็คือ cooldown 15 วินาที นะบอกเลยว่ามันจะสามารถช่วยลด cooldown ให้กับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นของเรา ได้อย่างดีเยี่ยมนะแบบรัวๆกันเลยทีเดียว นะแล้วก็เจ้านกยูงยักษ์เนี่ยมันก็สามารถที่จะลด cooldown ให้กับนกยูงน้อยๆด้วยเนี่ยตัวธรรมดาด้วยนะครับผม เอาง่ายๆคือตัวไหนที่มี cooldown นกยูงสามารถลดให้ได้หมดเลย
Wow.
นะมันจะแตกต่างจากปลาหมึกนะ ปลาหมึกเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะก๊อปความสามารถของเจ้าเฟอร์เรตได้ก็คือเจ้าตัวนี้ ซึ่งเป็นตัวหลักที่ใช้ในการปั๊มเลเวล นะครับทุกชม ได้เลเวลทันที1เลเวลนะเมื่อเวลาผ่านไป52 นาที นะครับความสามารถตรงนี้คือเจ้าปลาหมึกก๊อปไม่ได้ นะทุกชมเราจะต้องใช้นกยูงเท่านั้น นะนี่แหละนกยูงมันถึงได้คุ้มค่าแล้วถ้าเทียบราคากันท่านผู้ชม ปลาหมึกจะราคา แบบตัว cooldown 15 วินะแบบขั้นสุดเลยปลาหมึก อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าๆครับตอนนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมกับเรื่องของราคานกยูงยักษ์นะก็ลองไปหาดู ในกลุ่ม Facebook เอานะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนขายด้วยนะ บางคนเนี่ยเขาอาจจะขายแบบ cooldown 15 วิ แค่ราคาแบบประมาณ 700-800 ก็มีนะครับแต่ระวังตัว dupe ด้วยนะท่านผู้ชมตัวที่เขาแบบใช้สคริปต์โกงสคริปต์เสกมานะต้องระวังด้วย นะครับเอาเช็คให้ดีนะครับแล้วก็เวลาที่ซื้อขายแนะนำว่า จะต้อง ผ่านกลาง มันจะมีแบบว่าคนกลางอยู่นะครับท่านผู้ชมที่ เขาจะคอยแบบว่ากลางให้เรานะครับเราก็เสียค่ากลางประมาณ5บาท10บาทอะไรประมาณนี้ นะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่โดนโกง นะก็แนะนำว่า เวลาจะซื้อขายจะต้องผ่านกลางเท่านั้นนะครับแล้วก็เลือกกลางที่เชื่อถือได้ด้วยนะเข้าไปดูประวัติ Facebook ของเขาให้ดีว่าคนนี้ มีประวัติยังไงมีคนใช้งานเยอะไหมมีคนบวกหนึ่งเยอะไหม นะครับก็ลองดูเอานะก็ระวังโดนโกงกันด้วยนะผมบอกเลยว่า เกมนี้มิจฉาชีพที่มาคอยแบบโกงเยอะมากๆนะครับ ผมเห็นมีคนโดนแบบรายวันเลยนะในกลุ่มอะแต่ผมยังไม่เคยโดนนะครับทุกชม ยังไงก็ระวังกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกคอมโบ นะว่าเจ้านกยูงยักษ์เนี่ยพอเราได้มาแล้ว เราสามารถจะไป combo อะไรได้บ้าง เอาแบบหลักๆเท่านั้นนะครับผู้ชม จะมีอยู่ 3 combo ที่ผมใช้ นะครับบ่อยๆ ก็คือ combo แรกเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมเห็น นะครับจะเป็น combo ที่ใช้ในการเก็บเลเวล ก็คือจะมีดีโร่1ตัว มีนกยูงยักษ์1ตัวนกยูงเล็กนะครับนกยูงธรรมดา2ตัว แล้วก็จะเป็นเจ้าเฟอร์เรตอีก3ตัว ซึ่งอันนี้ผมคำนวณให้แล้วนะท่านผู้ชม ถ้า เอาตามนี้เลยตามสูตรผมเลยเนี่ย จะได้ประมาณ 13 เลเวลต่อ 30 นาที หรือว่าครึ่งชั่วโมง นะครับ ไม่ว่าสัตว์เลี้ยงคุณจะเลเวลเท่าไหร่ จะคำนวณแบบนี้ตลอด นะครับท่านผู้ชมต่อให้สัตว์เลี้ยงคุณ เลเวล 80 อ่ะ ครึ่งชั่วโมงเนี่ย สัตว์เลี้ยงคุณก็จะได้ประมาณเลเวล 93 นี่แหละ ผมบอกเลยว่ามันเร็วมากๆนะครับ ผมใช้เวลาแป๊บเดียวสัตว์เลี้ยงผมก็เลเวล100แล้วนะท่านผู้ชม จริงๆเนี่ยมันจะมี combo ที่ใช้ในการเก็บเลเวลได้ดีกว่านี้อีกนะครับท่านผู้ชม แต่ มันจะใช้งบที่บานปลายกว่านี้เยอะเลย นะท่านผู้ชมวันนี้บอกท่านผู้ชมไว้ก่อน โอเค combo ต่อไปนะครับท่านผู้ชมเป็น combo ที่เราจะใช้ในการฟักไข่ นะจะเป็นนกยูงยักษ์กับอินทรี ผมจะวาง เจ้านกยูงไปทั้งหมดนะครับ3ตัวท่านผู้ชมแล้วก็ที่เหลือ ผมจะวางเป็นอินทรี5ตัวนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย ถ้าเป็น combo ฟักไข่เนี่ย จะใช้ปลาหมึก15วิดีกว่า นะมันจะเร็วกว่าท่านผู้ชม แต่นั่นแหละครับ คุณจะซื้อไหมอ่ะ ปลาหมึกยักษ์ cooldown 15วิราคาตัวละเป็นหมื่นบาทอ่ะ เอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม คุณเอาเงินเนี่ยไปซื้อนกยูงยักษ์ cooldown 15วิคุ้มกว่าเยอะครับ ถึงแม้ว่ามันจะใช้เวลา นะครับ นานกว่าปลาหมึกนะ แต่มันก็ได้อยู่ครับทุกชม โพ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 โบโบเป็นไงครับ จาก 6 ชั่วโมง 40 นาที ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหม กลายเป็น 6 ชั่วโมง 7 นาทีครับ หายไปครึ่งชั่วโมงกว่าๆครับท่านผู้ชม โอ้ Godly Springer สวยงาม เดินกลับมา เอ้าทำไมเหลือ5ชั่วโมง12นาทีแล้วล่ะ โอ้ เร็วมากท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคอมโบฟักไข่ ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะท่านผู้ชม เอาละต่อไปคอมโบที่3จะเป็นคอมโบทำผลใหญ่ นะครับสำหรับคนที่ไม่มีกบ15วินะเราจะใช้นกยูงยักษ์ในการลด cooldown กบแทน นะครับท่านผู้ชมก็คือเราจะใช้กบธรรมดาเนี่ยแหละ นะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นแมว นะครับแมวเนี่ยปกติมันจะใช้7ตัวใช่ไหมล่ะแต่ว่า ถ้าเป็นคอมโบที่มีนกยูงยักษ์ด้วยเราก็ต้องมีที่ว่างให้นกยูงยักษ์1ตัว นะครับแล้วก็จะได้แมวเป็น6ตัวนะท่านผู้ชมเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ เอาละกบทำผลใหญ่นะครับ ปึ๊บ เอ๊ะทำไมเหมือน ต้นถั่วมันจะผลไม่ใหญ่ปะท่านผู้ชม เอ้ยใหญ่อยู่ เนี่ยท่านผู้ชม ผมถึงว่าทำไมผมแบบทำผลใหญ่แล้วมันไม่ติดวะ มันบั๊กครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม ถั่วนะครับหนัก107โลเนี่ย146โลท่านผู้ชม แต่รูปร่างมันก็คือใหญ่แค่นี้ครับ เนี่ย148โล ก็ว่าอยู่ทำไมทำไม่ติดเดี๋ยวลองทำกับพืชอย่างอื่นดูนะท่านผู้ชม โอเคใส่ทีเดียวท่านผู้ชมจาก0คะแนน ใส่ทีเดียวต้นถั่วยักษ์โตเลยเป็นไง เอ้ยของแท้ เอาละ ต้นถั่วเราก็ เก็บไป เพราะว่ามันต้นใหญ่แล้วมันไม่ยอมใหญ่ งั้นเดี๋ยวเราจะลองต้นอื่นครับท่านผู้ชม โบนบัสซัมก็ได้ นี่ท่านผู้ชมเป็นไง
Wow.
ผลใหญ่แล้วครับ อันนี้คือโดนแค่แมวตัวเดียวนะ
Huh?
บอกก่อนว่าโดนแค่แมวตัวเดียวนะครับผม แล้วคิดดูถ้าโดนครบ6ตัวจะเป็นยังไง คือถ้าแมวเรามันมีปัญหาเราก็เก็บก่อนก็ได้ครับ แล้วเราค่อยวางใหม่ แบบว่าแมวไม่ค่อยอยู่ใกล้กันอะไรอย่างนี้
Yeah.
เรากะเวลาก็ได้ครับ เอาละเนี่ยเรารอคูลดาวน์นะครับทุกชม ประมาณนี้เราลงเลยรีบลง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 เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันนี่ ลงมาพร้อมกันปึ๊บ ปึ๊บ ปลื้มนี่เป็นไง
Wow.
ท่านผู้ชม จริงๆเนี่ยเราสามารถใช้นกยูงยักษ์ได้กับสัตว์เลี้ยงทุกตัวที่มี cooldown เลยนะครับ เช่นปลาหมึกก็สามารถ combo กับนกยูงได้ โกเลม สไปโน ทีเร็กซ์ ผีเสื้อ แมงปอ หรือว่าผึ้งดิสโก้ก็สามารถทำได้ นะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมก็ใช้เหมือนกันนะท่านผู้ชมแต่ไม่บ่อย นะครับนานๆทีจะมีไอ้3 combo ที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นี่แหละที่ผมจะใช้บ่อยอยู่นะครับ การ combo นกยูงยักษ์กับสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยบอกเลยว่ามันหลากหลายมากๆนะครับ เยอะแยะไปหมดเลย อยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวผมลอง test ให้ดูอีกสัก combo ละกันนะสำหรับ combo golem นะท่านผู้ชม ผมจะใส่เจ้าหมาฮอทดอกไปแล้วกันนะครับปึ๊บ ปึ้ม1 ชั่วโมงนะกว่าเราจะเอาหมาออกมาได้นะครับ นี่เดี๋ยวเรามารอดู นกยูงยักษ์ลด cooldown ให้ golem นะครับท่านผู้ชม
Yeah.
พรึบ เรียบร้อยท่านผู้ชมฮะนี่ไปแล้วท่านผู้ชมเป็นไงครับ ผมเพิ่งวางเมื่อกี้นี่เอง เดินไปแล้วครับ เดี๋ยวรอลด cooldown อีกรอบนี่รอบนี้น่าจะได้หลายตัวอยู่ นี่ไปหมดเลยนี่เห็นไหมท่านผู้ชม
Wow.
โอ้บอกแล้วว่านกยูงยักษ์เนี่ยมันใช้ได้หลาย combo มากๆเลยนะครับ ต่อให้เรามีแค่ตัวเดียวนะ อย่างที่เห็นเลย คุ้มค่าครับท่านผู้ชม ก็แนะนำนะ ถ้าใครที่มีงบ นะครับแล้วอยากเติบโตเร็วกว่าคนอื่นเขา นะครับนกยูงยักษ์จะช่วยท่านได้อย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับทุกชม ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ ที่คอยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปละครับ บ๊ายบาย